ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเฉิงตู
เราจะไปที่ไหนกันครับ
แปด วัน เจ็ดคืน
เฉิงต
ใน อีพี
ู
แรกหลังจากลงเครื่องที่เฉิงตู เราจะไปแวะเที่ยวกันที่เมืองโบราณซ่งพาน แล้วค่อยไปพักกันที่จิวจ่ายโกว ฉะนั้นใน อี พี นี้เราจะพาทุกคนไปชมอีกหนึ่งเมืองโบราณ ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยยุคราชวงศ์ถังกันค่ะ
แบบนี้เลย <laughs> อันนี้เรียกจามารียักษ์นะคะ เรียกว่าเมานิวรู อ่าฮะ เมานิวรู สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Touch and Go และ
ปิดอันบาร์
โอเค Fish on Board แล้วก็แม่ประนอมนะ Eat and Travel มีตามนี้ป้าม้าใจดี เราจะไปที่ไหนกันครับ
เฉิงตู
เราจะไปเฉิงตู เก้าวัน แปดคืนกันนะคะ จะไปที่ จิวใจโกจิวใจโก
จิวใจโก
หลวงหลงหวงหลง
หงพัง
ซงพาน
อ๋อ
เลอซาน
เออนี่ไปไม่ถึงวะ
แล้วก็ดีไปถึง แล้วก็ซีดารุณีนะคะ
อ๋อ
คลิปเต็มๆ
นี่ไม่ได้ไป
แต่ดีดีไม่ได้ไป ก็ยังไงคลิปนี้ก็ฝากติดตามกันด้วย แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ เอ่อ
สนามบินดอนเมืองจ้า
เครื่องออกตอนสามทุ่มห้าสิบห้าแล้วก็จะถึง
สี่ทุ่มห้าสิบห้าไม่ใช่เหรอ
สามทุ่มห้าสิบห้าไม่ใช่
สี่ทุ่มห้าสิบห้า สามทุ่มห้าสิบห้า
สามทุ่มห้าสิบห้า
สามห้าสิบห้าใครมั่วซั่ว
แล้วก็ถึงเทียนฟู่ตีสองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะไปนั่งรถบัสแล้วก็ไปที่สถานีรถไฟ แล้วค่อยไปเที่ยวกันต่อ เดี๋ยวยังไงไปถึงแล้วก็ค่อยติดตามกันนะคะ ว่าเราจะต้องเดินทางอะไรยังไงบ้างนะจ๊ะ ไป
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time.
ท่านผู้เกียรติครับขณะนี้เราได้นำทุกท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติเฉิงตูเทียนฟู่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามีความยินดีที่จะแจ้งให้ท่านทราบว่าเราได้มาถึงก่อนกำหนดเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ เวลาท้องถิ่นในขณะนี้คือเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบสามนาทีครับ ซึ่งจะเร็วกว่าไทย หนึ่ง ชั่วโมงครับ
ไม่หนาวหรอมา เอาของได้ไหมปะ ตอนนี้สิบเอ็ดองศานะฮะ
ให้ดูความหนาของผ้าเขา กับความหนาของผ้าเรา
ก็บอกคุณไม่เตรียมตัว
แต่แต่แซวเล่นแซวเล่นนี่อยู่ได้
ดีเขาไหวเขา
ดีเอาเสื้อมาเต็มเลย
เขาแกล้งเล่น แค่ Airport Bus ออกทางนี้
东站
啊，
成都东站已经收车，坐一号线坐到万科路口下车。
一号线，
对
ขอวุฒิแปลภาษา
对
就就到这个前面了是吧？
对，
哦，呃，我们
几个人？
四个人，我我
ดูนี้รอ
两张。
เติมไปพันเดียว
ใช้อะไรเหรอ
อาลีเพย์
ใช้ Alipay
จื้อฟูเป่า เรียนไปแล้วเรียนไปแล้วแล้วอ่ะ
อ๋อโอเค ไปนี้ต้องลงตรงนี้นะคะ
ที่ไหนตรงไหนนะ
ลงเบอร์สองเขาบอก
อ๋อ 是在在这里，就你停车我就下来。
แบบนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กันที
นี่ฮาว
่ ฮาว
ถ้ามันฮาว
ต่อไม่ได้เลย <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินเทียนฟู่แล้วนะคะ
เออ
แล้วก็ขึ้นรถบัสแล้ว ก็การซื้อตั๋วบัสเมื่อกี้ให้ดูไปแล้ว เดินตามไป Airport Bus ออกมาได้เลย แล้วก็มาซื้อกับเจ้าหน้าที่ คนละถ้าตอนตอนห้าทุ่มครึ่งถึงหกโมงเช้ายี่สิบห้าหยวน แล้วก็หกโมงเช้าถึงห้าทุ่มครึ่งจะเป็นสิบห้าหยวน
อ๋อเราโดนเป็นแบบชาร์จ
กลางคืนไง
แบบแพง
อืม แล้วก็ถ้า
แบบด่วนแบบไว
ถ้าสมมติว่ามาลงแล้วเนี่ย แล้วจะไปที่สถานีรถไฟเฉินตู East Railway Station นะคะ ก็มาขึ้นเบอร์หนึ่ง แล้วก็ลงบัสลง stop แรกก็จะถึงเลย ไอการซื้ออันเนี้ยมันจะต้องใส่เบอร์โทรจีนใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ต้องสนใจอะไรเลย เพราะว่าเขาจะกรอกให้เอง อืม มาคุยกับเขาแล้วก็บอกว่าจะลงไหนแค่นั้นพอ
อืมแล้วยื่นโทรศัพท์ให้เขาได้เลย
เออเอาชื่อ เอาชื่อที่เราจะไปอ่ะ ยื่นให้เขาเลยแล้วก็จบแค่นั้น จ่ายเงินอย่างเดียว Alipay แค่นั้นเลย โอเค ไปได้ เจอกันที่สถานีรถไฟฮะ ถึงแล้ว เดินมาประมาณจากที่รุนจุดทั่วให้จากจุดลงรถบัส
ห้านาทีปะ
เดินมาประมาณหกร้อยเมตร ประมาณนั้น กี่โมงแล้วดีดีตีตีสี่ตีสี่แล้วเฉิงตู East Railway Station นะคะ เราน่าจะเข้าไปข้างในแล้วก็หาอะไรกินกัน ตอนนี้ตีสี่กว่าๆน่าจะเขียนว่าเปิด เพราะว่ามันรถรอบแรกมันหกโมงเช้าอ่ะ
สถานีรถไฟเฉิงตูตะวันออกเปิดให้บริการตีห้าและปิดทำการตอนสี่ทุ่ม
อ๋อ
สี่สิบสองจ้ะ
เปิดตีห้าจ้ะ ชั่วโมงหนึ่งนะคะ รอ เดี๋ยวไปหาที่รอกัน
ผมคิดว่าดัตติงคือผงหม่าล่า
ไส้กรอก ชู
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
มันไม่โฟกัสเดี๋ยวมาล่าแบบแบบใด
มันคือผงหม่าล่าแหละ เป็นหม่าล่าแต่แบบล่าเล็ก
โอ้ยป๊าระวังนะมันเค็มดีดีบอก อ๋อ นี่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  เท่าไหร่ไม่รู้ จริงๆแล้วตอนแรกคิดว่าจะเป็นคลิปคลิปพาปามาเที่ยวแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วฮะ
ๆที่ไหนก่อนได้ไหม
อือ
อื้อหื
<laughs> ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วคือ
อ
ให้ปามาพาเที่ยวดีกว่า เพราะว่าเราอิ่มจังตังอยู่ครบ ไม่ได้ออกสักบาท
ไม่เรื่องของเรื่องอ่ะพูดจีนก็ไม่ได้ฟังจีนก็ไม่ออก
<laughs> ทีมนี้ทีมนี้ใช้จีน
คุยอะไรกับใครไม่ได้เลย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะป๊าป๊าจะเป็นคนพูดเองนะฮะ เออเอาเอาไปหน่อยไหม มาชิมกันดูดีดีบอกว่าเผ็ด เอ้ยไม่ใช่ดีบอกเค็ม
เค็มมาก
โอ้ อืม
เค็มไหม
ดีนะ
เค็มไหมมันก็คือผงหม่าล่าบ้านเราปะ
ผมมาได้เลย
ไม่เผ็ด
อร่อยใช้ได้ มานะ มากิน มีทุกที่ทุกยอมย่า ทุกที่ใน Family Mart เรียกอย่างนี้ได้ไหม
ไม่แต่ตอนเขากินเด็กๆอ่ะ มันไม่มีผงหม่าล่าให้คลุกไง
แต่ก็ไม่เคย
อืม
ปีที่เราจะไปจางเหลียเจ้าก็ไม่มีผงมาล่านะ อืม เพิ่งเคยกินแบบจิ้มผง
เดี๋ยวรอบหน้า
ก่อนหน้านั้นไม่เคยกินเลย
ต้องไม่ถามเขาว่าล่ามาแต่ถามว่าเค็มไหมเดี๋ยวหาก่อน
เค็มพูดว่ายังไง
มันไม่ได้แล้ว
<laughs> อร่อยอ่ะ ชอบ แปลรอตีห้านะคะ ก็ ลองคำนวณเวลาดูดีๆ ถ้าแบบมาไฟแอร์เอเสียน
เสียน
ถ้าแบบมาไฟแอร์เอแล้วขึ้นลงเครื่องตีสองเนี้ย
เขียน
ก็ลองคำนวณดูว่าจะนั่ง ตาต่อนยอนในสนามบินก่อน แล้วค่อยมาที่ สถานีรถไฟไหมนะ เพราะว่าของเรามันมีเขาเราจะขึ้นรถไฟรอบหกโมงครึ่ง
เป็นภาษาจีนคือเขียน
ก็เลยมาเร็ว
เขียน
<laughs> ไป
เอาตังค์ไปบ้าง
ถึง <laughs> สถานีซงพานแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ เขาอ่านว่าซงพานหรือซ่งพาน
送
ซ่งพานนะคะ อ่า ตอนนี้ลบหกองศาแล้วก็เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้า ไม่ใช่ เจ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ไปฝากกระเป๋า แล้วก็นั่งรถไปที่เมืองโบราณซงพานกัน ซ่งพาน กัน ป่ะ เดี๋ยวพาไปดูว่ามันจุดไหนยังไงบ้าง นี่นี่นี่ ออกมาจากสถานีรถไฟก็เดินมาทางซ้าย ก็จะเจอเป็นตึกหน้าตาแบบนี้นะคะ เราจะฝากกระเป๋ากันก่อน
来来
โอเค
来来讲你同事说，
啊，对对对，就打这儿我就知道，我就说来，
โอเค
哎，
哎，
就
这出租车，
就就的
แท็กซี่เหรอ
啊，的士，的士，的士，
士啊，就是啊，就是 taxi 啊，
啊，正规的的士，它是正规的。
เท่าไหร่นะเจ็ดสิบเหรอ
的士เจ็ดสิบ
แพง
สองร้อยแปดสิบหยวน一个人六十块可以吗？
嗯，可以吗？可以吗？
ฮะ
可以可以，
六
ริวซื่อ
六十嘛，六十嘛，
一个人六十块，全部四个人就
ริวซื่อ ริวซื่อ
嗯，
两百
นี่เท่าไหร่
两百二百
两百两
สองร้อย
四，
二百四十
二百四，
ไปไปซื่อ
啊，二百四十，
嗯，对对对对对，
二百四十，
อีอีเออ
六
六
对，
六
二百四十，
四
微信
二百四，
เออ
二百四สองสี่
二百，
สองสี่
ศูนย์
สองร้อย
ศูนย์
啊，对对对，
สี่สิบ 去九寨沟啊，
嗯，对对对，
九寨沟可以的，呃
อ๋อโอเค
，V 呃 WeChat
ไหนวะ
对，
ไหนอะไม่มี
嗯嗯嗯，
อ๋อเขาเขียนแล้ว
ใช่ไหม
อ๋อเขาทักเขียนกลับมา อันนี้นะคะ ออกมาจากเนี่ย อันนี้เป็นสถานีรถไฟใช่ไหม เดินเดินเดินทางซ้ายมาจะเป็น
你们上次。
ตึกแบบนี้เป็น information เราสามารถฝากกระเป๋าไว้ตรงนี้ได้ใบละสิบหยวนนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะมีรถบัสเดินออกมาจากหน้า station เลยอ่ะมีรถบัสไปได้คนละไม่รู้ว่าสองหรือห้าหยวน แล้วก็กลับมาเนี่ยเพื่อจะไปจิ๋วจ้ายโกวเนี่ยก็ขึ้นที่นี่เหมือนกันบัสจะอยู่ที่ห้าสิบหกหยวน ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยเรา ป๊าป๊าจัดการ <laughs> ป๊าป๊าจัดการแล้ว คือจะเหมารถไป เอ่อสี่คนเนี่ยเป็นสองร้อยสี่สิบหยวน อืม
ตอนนี้ใส่อยู่หนึ่ง
กี่ชั้น
สอง สาม สี่ ห้าชั้น โอ้ แต่บางๆทุกชั้นเลย หิมะตกแล้วทุกคน
หิมะตกด้วย รอรถอยู่เพราะว่า เราเหมาพาให้เขาพาไป
ถ้าใคร
ยี่สิบหยวน
ถ้าใครบอกคุณว่า หิมะไม่ตกหรอก อากาศก็ไม่ติดลบ อย่าไปเชื่อ
แล้วใครบอกคุณอะ จะไม่ได้บอก
ลบหกอ่ะ
ลบหกค่ะ แล้วก็หิมะตก
มีใครบอกเลย
จะไม่ได้บอกคุณเลย ไปอัดกันยังไงอะ
就就给他二十块是吗？ OK 啊，OK 啊，
ขึ้น
好了，好多串，江湖串好的，
这个是什么？
啊，
是什么？
牦牛肉串儿，
啊？
牦牛肉串儿，一分钟就烤好了，要多少串儿？一块钱一串儿，
มันคือตัวอะไร
อะไร
ไอ้นี่คือตัวอะไร
วัว
一元一串儿。
โร
โย่
这什么肉啊？
牦牛牦牛肉，
บาง
牦牛肉คืออะไรไม่รู้
จามารีเหรอ
เจ้า
牦牛肉，
ยักษ์เหรอ
แล้วมันแล้วแต่มันจะนั่นอ่ะ
一一块钱一串，这个一块、两块、三块、四块、
ใจเย็น ใจเย็น
五块、六块、十块，十块钱十串，要吗？
แบบลิง
มันไม่อร่อยอ่ะ
นี่นะตรงจัตุรัสเดินนะเข้ามานะคะ
ทำไมกินนิดเดียวอ่ะ
มันจะเป็น เพิงเพิงแบบไม่ใช่เพิงดิ อย่างนี้เลย แล้วทุกร้านอ่ะ ขายไอเนื้อจามารีย่างไม้ทุกร้านเลย
เมื่อกี้เขาบอกว่า
เราเลือก เราเลือกคนที่เดินมาหาเรานะฮะ กี่ไม้สิบหยวน
ไม้ละหยวน
ไม้ละหยวน
ไม้ละห้าหยวนอันห้าบาทไทย
ไม้ละหยวนนะ ไม้ละห้าบาท แต่ก็เป็นแห้งๆ แบบว่ากระตุ้ยลุยเล็กนิดเดียว
ไม่อิ่มอ่ะ
ไม่อิ่มแน่นอน
นี่
มัน แล้วตรงมันมันอ่ะ อร่อยมาก เนื้อจามารีนะคะ
จริงๆก็เหมือนกินเนื้อเนื้อวัว
อร่อย เออ เนื้อจามารีมันไม่มีกลิ่นหรืออะไรเหมือน
ก็คือวัว
เหมือนวัว วัวเลยอ่ะ วัวจริงๆเลย
ถามจริงทำไมเอาน้อยมันไม่ซื้ออีกอ่ะ
มาชอบใช่ไหม
ใช่
เอาเห็นไหมซาลาเปา
โอเคได้ยัง
ป้าป๋านะคะป้าป๋าอยากกินโจ๊กเลยได้โจ๊กแบบนี้
ได้ยัง
แล้วก็ปลาต้องโก
อร่อย
酱酱油有没有酱油？酱油啊。
ละ แล้วก็ปลาโก โอเค ไปชิม แล้วได้หยิบตะเกียบมาทำอะไร ไม่รู้
เมืองโบราณซ่งพาน
ว่าจะ
คนถามคนว่า
นี่อ่ะ
มาถ่ายรูปอันนั้นแหละ
นี่แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเมืองก็คือแค่นี้
อืม ใช่
ไปไหนอะมุมเนี้ย
แล้ว古城就是这里的是吗？人就来这里玩的。
อร่อยไหม
รอบนี้เออ
อ๋อ
ไหน
กูเซินแปลว่าเมืองโบราณ
古城ชื่อเมืองโบราณ
รสชาติเป็นอย่างไร
อืม อืม
มัน
อืม
เค็ม
เกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้งเผ็ดไหม
เกี๊ยวกุ้ง นิดหน่อย
โอเค
อืมเปรี้ยว
เปรี้ยวๆโอเค ผ่านไม่ผ่าน
ๆก็กินได้ ให้อารมณ์เหมือน เกี๊ยวกุ้งซีพีแต่ว่าซีพีอร่อยกว่า
โอเค อ๋อฝั่งนี้มันเป็นพวกแบบเสื้อผงเสื้อผ้าแบบ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ นั่นเขาขายอะไรควันขโมงเชียว
กิน
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ผักเหรอ อะอะไร
อ๋อมันหรือเปล่าจ๊ะ
มันเหรอ ได้อยากลองปะล่ะ
แต่กลัวกินไม่ได้
ฮะ
เจ้าชื่อฉันมา เถอเติ้ง
มันฝรั่งอ่า
อ๋อมันฝรั่งอ๋อเธอเติ้ง
ตัวเฉา อู
อูหยวน
อูหยวนอ๋อ
อูหยวนอ๋อ
เอาไหม
เจ้าฉัน นี่
มัน มันทอดในน้ำมันเยิ้มๆถูโต้ง
มันฝรั่งทอดจ้ะ ถูต้ง
ถูโต้งนะ
ถูต้ง
ถูโต้งแปลว่ามันฝรั่ง ลองชิมดู
ถูต้ง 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 ถูต้ง
อืม อร่อยนะ อืม รู้ว่า ตอนแรกนึกว่าจะจืด อืม
เค็มแล้ว
เค็ม เค็มอร่อย เค็ม <laughs> เค็มเลย แต่อร่อย อืม ดีกว่าจืด ใช้ได้ ถูโต้
ถูกต้อง
ไปเดินกันต่อป๊าป๊านั่งรออยู่ตรงนู้น เพราะว่าเดินกันไม่ไหวละ แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อเนื้อจำมารีย่างกันให้มาม่าด้วย <laughs> เออซื้อเนื้อจำมารีใช่ไหม
เรียกว่าอะไรจำไม่ได้แล้วเนี่ย อืม
จำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยถามเขาอีกรอบหนึ่งตอนตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่กระอักกระอ่วนมาก
เสียดายน้องไม่เห็น
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้ คือแบบว่าตอนที่เดินเข้ามา <laughs> เพราะตอนที่เดินเข้ามาคือแบบว่าทุกคนทางนี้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 
ไม่เดี๋ยวเราเดินกลับไปเดินกลับมาอีกรอบนึงให้ดูว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เดินผ่านไปเลย
อ๋อแกแก แกเหรอ โดนแล้วนี่แบบนี้เลย แบบนี้เลย <laughs> แบบนี้เลยแบบนี้เลย ทุกคน
ไม่เคยรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญเท่านี้มาก่อน
เนาะ คุณป้าคนนี้กำลังขอให้เราข้ามไม้
อะไรอ่ะ
ก็ได้ก็ได้เอาไปก็ได้เอาไปก็ได้ โดนคุณป้าร้านข้างๆด้วยเหมือนกัน
จามารี
อันนี้ค่ะ คุณป้าของลุงโอเคใช่ไหม เออ อันนี้เรียกจามารียักษ์นะคะ เรียกว่าเหมาหนิวรูอ่าฮะ
อืม น้องนิ้วลูก
เหมาหนิวรูไม้ละหนึ่งหยวนทุกที่ อันนี้เราลองดูว่าร้านไหนอร่อยที่สุดเผื่อใครตามมาจะได้รู้ ของลุงน่าจะดีกว่าไหม
อืม
เป็นไง
เจ๊คนแรกเค็มมาก
อ่ะ
ของลุงไม่เค็มเผ็ดหน่อยๆอืมแล้วก็เนื้อเนื้ออ้วนกว่า
โอ้เหรอ
นะคะมันเนื้อเยอะกว่าเลย
อ๋อเออจริง มาร้านลุงนะ ร้านหนึ่งสองสามร้านที่สามจากทางด้านซ้าย
เหมาเหนียวลูกเหมาเหนียวลูก
ร้านคุณลุง ส่วนร้านคุณป้าลองก่อน
ลูโลเหมาเหนียวลูกและหนึ่งสองสามจ้า
แชทหนึ่งแชทสอง
เอออีกรูปหนึ่งนะจ๊ะ
ที่นี่ก็คือเมืองโบราณซ่งพานนะคะ เออเรามาเช้ากันไปหน่อยนึงร้านยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ มันก็เลยดูไม่ค่อยมีอะไรนะคะ แต่ว่าก็แนะนำเนื้อจามารีย่าง อันนี้คือทางหน้าทางเข้าจะมีรูปปั้นแล้วก็ประตูเมืองเดินเข้าไปก็จะเป็นแบบที่เราถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปกันที่จิ่วจ้ายโกวแล้ว ก็เมื่อกี้ที่ดิวที่ที่บอกไปว่าเราดิวรถมาแล้วนะคะ สองร้อยสี่สิบหยวน
แบตจะหมดอยู่แล้วเหรอ
เออนั่นแหละก็ใครถ้าใครอยากจะแวะมาดูเมืองชิลๆเล่นๆสักครึ่งวันอย่างเงี้ยได้
แล้วก็รีวิวขนมจ้ะ
ก็มาได้ อย่าหาซื้อเลย
มีคนอ้วกไปแล้ว
เดี๋ยวมันค้าวอ่ะ
ไม่แต่ว่าอันนี้แล้วแต่คน คือถ้าคนแบบกินคาวๆได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็รอดไง มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
อ่า
มันจะเป็นความแบบเปรี้ยวๆ คาวๆ หวานๆมันๆ
แต่เราไม่
หนึบๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ
อืมแต่เราไม่ชอบ
<coughs> สำหรับเราที่ผ่านอะไรนะ ชีสนมแพะมาแล้ว อันนี้คือ ได้อยู่
เหรอ
ที่ชอบตอนนั้นที่ไปเหนือมั้ง แล้วก็หมายถึงเหนือที่ไทยนะ
เออ
แล้วก็มันก็มีโรตีที่เป็นชีสนมแพะ
เออ เออ
เขาเรียกสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้ว เออกินทุกวันเลยนะติดมาก
เออ
แล้วมันคาวกว่านี้อีกนะแบบ
เหรอ
อืม แต่ว่าอร่อย งงเหมือนกัน แต่อันนี้ก็อร่อยนะไม่ได้แย่ ก็เลย แล้วแต่คน ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นคาวๆ อันนี้ก็คือน่าจะไม่รอดละ
อ่าเราไม่รอดจะอ้วก
อืมใช่ อืม
ก็สรุปนั่นแหละเมืองนี้อยากแวะมาก็แวะได้แต่ว่าถ้าถ้าแบบมีเวลาไม่มากก็ผ่านเลยก็ได้เหมือนกันอืมตอนนี้เรากำลังนั่งรอรถอยู่นะคะซึ่ง
ไม่แต่เราอาจจะมาไม่ถูกต้องเปล่า
อะไรเช้าไปอ่ะเหรอ
แบบวันไม่ถูก เวลาไม่ถูก ไม่ใช่ prime time ของเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่เจออะไรเลย
ก็
ถ้าแบบบางคนมาแล้วเจอเป็นอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไอ้นี่ก็ได้
ก็ก็อาจจะสวย
เราจะหันหน้าทุกครั้งที่มีแตรดังไม่ได้
<laughs> เออนั่นแหละ
ตอนนี้เรากำลังรอรถอะ ฮะ
ก็นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอรถต่อไปเพราะว่าเนี่ยยังไม่มาเลย
รอมานานแล้วนะ
เรียกไปตั้งแต่สิบโมงครึ่ง
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
จะสิบเจ็ดโมงสามเก้าสิบโมงสี่สิบยังไม่มา
ชั่วโมงแล้วเหรอ
ใช่
แต่เขาบอกว่าครึ่งชั่วโมงถึง
ประมาณนั้นเขาบอกว่าอาจจะเที่ยงเพราะว่าติดติดน้ำแข็งติดหิมะไปงั้นเดี๋ยวไปไปรอต่อไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวทางมา
แล้วเรา ที่ไหนมีหิมะ หนาวจะตายอยู่แล้ว <laughs> ยังจะเจอหิมะอีกเหรอ
เออนั่นแหละก็เดี๋ยวรอรอรถแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีเจอกันที่จิ๋วจ้ายโกครับ
หรือเราต้องไปซื้อหิมะ
ไป
九寨沟别点福。
啊，
回来是几几点的高铁？回来高铁回成都，高铁
回成都啊，
订了没？
啊，订好了，订好了。
订黄龙九寨站，不要订松潘站。
啊，黄龙，对对对对，
OK，在前面一点，要近一点。
啊啊。
สามพันเมตร
ตอนนี้สามพันเมตร
ไต่ระดับขึ้นไปใช่ไหม สามพันเมตร
อู้เห็นภูเขาหิมะนั่นไหม
อืมใช่กำลังขึ้นแล้ว สามพันสิบเอ็ดอะ
ถ้ารู้สึกมีอาการ ก็หายใจถี่ๆลึกๆเราออกซิเจนเข้าปอด